สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามครับ ผู้ที่กด Subscribe ครับ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่องเสี่ยบี้ Official ครับ มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วกับบรรยากาศยามแลงๆครับ โอ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีครับ มาถึงแล้วครับพี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงเลยครับพี่น้องครับ เออ ปาด หน้างานครับพี่น้องครับ เอ้า โอ้มารอแท้ ครับ อยู่กลางทุ่งนาครับพี่น้องครับ โอ้ อยู่กลางทุ่งเลย มาแล้วมาแล้ว เอา ครับ โอ้ อยู่กลางทุ่งเลย โอ้ ไม่อย่างนั้นทั้งนั้น ไม่อย่างไรทั้งนั้น อือ ปาด
เฮ็ดกินได้เจ้าของอ่ะ โอ้ขอไปถ่ายก่อน
อีหยังอ่ะ
ต้มเนื้อ
เอาไปกินโรได้หน่อยเขาเมานะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ครับ อันนี้โมเมนต์นะนี่
ต้มเนื้อต้มเนื้อ
คุณกระแต บักคุณกระแตคือตั้งเฮ็ดตั้งกินเนาะ
นั่งกินหมูป่า แล้วไปมือกินเขา แล้วอยู่ให้ลูกน้องมันเขาไปมั่ว
เอากระทะคือดำแท้ ป้าน่ะ
ถ้าบอยจะถอดต่อให้ <laughs> แล้วถอดต่ออยู่
เจ้าเฮ็ดอีหยังหมอคือดำ
มันเป็นแต่ถอดต่ออยู่แล้วกลัวพริกเลย
อื้อหือ
อ๋อนี่พริกแกงจะเป็นพริกแกงใต้
ครับ เมนูอะไรครับวันนี้
วันนี้แกงเขียวหวานไก่
โอ
เลือดใส่ด้วยก็มื้อเที่ยงก็ผัดคะน้าหมูนี่
้ ครับ
นี่
ทีมงานปามนาดเนี่ยของดีอีกแล้ว สร้างสิแสดงว่า ต้องมีอย่างดีเด็ดแน่นอน
นู่นวัด ของน้าวิดีแม่
บ่ไปดอกสิทางง่าย
นี่หอด แม่นนี่หอดไอ้เชียงท่าน้ำฮอน
ไป ขยับรถกันพี่น้อง เดี๋ยวแป้รถเขาก่อน
ได้ครับรถเขาบอก
ครับ
ครับผมโอเค
อ้อ ดีแล้วแล้ว ท้องทุ่งนาครับ มือแรงครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วฮอดแล้ว มาเด้อพี่น้องทั้งคู่ขันทั้งปังกูวังหินครับ มาม่วนมาซืนมาเล่น นำกันครับหน้าเวทีมือแรง ตัว ตั้งเวทีแล้วครับนี่ครับ เอาที่มันหน่อยคือมาทันตั้งอยู่
สวัสดีครับอาจารย์
เออ
อันเดียว
คือมาทันตั้งอยู่
โอ้ยมาท่านไหนครับเนี่ยครับ <laughs> ครับผมครับผม
โอ้ถามมือก่อนมันมา ขอโทษขออภัยครับ ยังไม่ได้หายป่วยอยู่เลยพี่น้อง ยังไออยู่ไหม เอามาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมื้อแลงครับพี่น้องครับ มื้อแลงครับ มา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  มาม่วนนำกันครับพี่น้องครับ
อยู่นะครับที่ได้ของเราจะบริษัท เข้ามาก็จะเป็นจุดเช็คอิน กองบุญที่หนึ่งอยู่หน้าประตู เป็นการทำบุญ
โอ้เจ้าภาพเพิ่นสิเอารถ
เรียกว่าปักโบ ผูกโบ
น้ำมาหดดิดินบ่บ่ให้มันไง
เป็นกำลังใจมีพระประพรมน้ำพุทธมนต์น้ำมนต์น้ำบ่อน้ำกรองยังเป็นรองน้ำมนต์อาบน้ำเจ็ดขนอย่างตู้รถน้ำมนต์ที่วัด
สงสัย
กระโพตั้งหม้อเพียงครั้งเดียวไม่ได้ ดังนั้นเจริญพรเจริญพร
วัดงามงามพี่น้อง
เจริญมั่งเจริญมีเจริญสีเจริญสุข
วัดเพิ่นงามงาม
นาสีสีวันนี้วันดีเป็นวันมงคลข้าพเจ้าจะขอ
โอ
อัญเชิ้ ญทุกท่านได้ร่วมทำบุญรับกุศล
โอ้ สมรอแท้
จากทางวัดกระโพตั้งหม้อ
ไปใส่น้อนี่ เจ้าของรถไปใส่น้อนี่เนาะ
ของเราณ
เอ๊ะ
โอกาสบัด
เจ้าของรถไปใส่น้อ
ถ้ามีใครมี
รถในตำนาน
ไม่ต้องการ ไม่ต้องการการเทศต้องการให้ญาติโยมเดินมาทำบุญนะกองบุญทางด้านทิศเหนือนี่ยังว่างอยู่นะคุณโยมที่เขามาปิดกองตรงนี้แล้วเขาไปไหนแล้วล่ะ เขาเดินไปไหนแล้วล่ะโยม โอ้นี่มานี่นี่สองครอบครัวพาตัวเล็กมาด้วย พาตัวเล็กมาลูกสาวอุ้มมา ทำบุญปิดทองลูกนี้
เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะไปอัปเดต
โยมอย่าลืมเลี้ยวซ้ายอยู่นะ
ในงานให้พี่น้องได้เบิ่งครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับ
ไหน
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ